วันนี้แม่จ๋าก็จะมาระบายสีตามอีโมจินี้เลยค่ะทุกคน และวันนี้แม่จ๋าก็ มีเรื่องผีมาเล่าให้ฟังด้วยนะ เรื่องที่แม่จ๋าจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ ผีกระจก ทุกคนพอเคยได้ยินเรื่องราวของผีกระจกกันบ้างไหม คนสมัยโบราณเขาได้บอกว่า อย่าส่องกระจกและหวีผมในเวลากลางคืน เรื่องราวนี้เราต้องย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนที่แม่จ๋าทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นก็เป็นเวลาตีหนึ่ง เพื่อนของแม่จ๋าได้โทรมาหาแม่จ๋าชวนแม่จ๋าไปเที่ยวที่สะพานขัวเหล็ก ในตอนนั้นแม่จ๋าก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่ว่าอยากจะไปถ่ายรูปสวยๆกับเพื่อน ก็เลยได้ตอบตกลงกับเพื่อนไป ทีแรกแม่จ๋าก็กะว่าจะชวนพ่อจ๋าไปด้วย แต่พ่อจ๋าดันหลับซะก่อน ในช่วงเวลานั้นแม่จ๋าก็นอนไม่หลับพอดีเลย หลังจากที่แม่จ๋าวางสายจากเพื่อนเสร็จ แม่จ๋าก็รีบลุกขึ้นไปแต่งหน้าทำผมในทันที ตอนนั้นแม่จ๋าก็จะใช้เครื่องม้วนผมอัตโนมัติที่อยู่ในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนี้เลย ระหว่างที่แม่จ๋ากำลังส่องกระจกนั้น แม่จ๋าก็ฉุดคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ เรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาได้บอกเล่ากันมา ว่าอย่าส่องกระจกในเวลากลางคืน ถ้าไม่อย่างนั้นระวังจะเจอดี แต่แม่จ๋าก็ไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น แม่จ๋าก็คิดในใจว่าผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะโกหกเราก็ได้ เพราะคงไม่อยากให้เราไปเที่ยวในตอนกลางคืน หลังจากที่แม่จ๋าคิดเสร็จอยู่ๆไฟในห้องก็ดันมาดับ แม่จ๋าก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ดีนะที่โทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้แม่จ๋าพอดี แม่จ๋าจึงรีบคว้ามาเปิดไฟฉาย พอแม่จ๋าเอาไฟฉายหันไปทางกระจกเท่านั้นแหละ แม่จ๋าก็ได้กรี๊ดแตกเลย เพราะแม่จ๋าได้ไปเห็นใบหน้าสีขาวๆยืนอยู่ข้างหลังแม่จ๋าในกระจก แม่จ๋าก็ท่องนะโมตัสสะอยู่ในใจ รู้งี้เชื่อผู้เฒ่าผู้แก่ก็ดี ไฟในห้องก็ดันมาติดติดดับดับทำให้แม่จ๋าได้เห็นผีที่อยู่ข้างหลัง แล้วผีตนนั้นก็เข้ามาใกล้แม่จ๋าเรื่อยๆ จึงทำให้แม่จ๋าได้รู้ว่าผีตนนั้นคือ
พ่อจ๋าเองครับทุกคน เพราะตอนนั้นน่ะ พ่อจ๋าทาแป้งหน้าขาวก่อนนอนทุกคืนน่ะ